ขึ้นชกเป็นคู่แรกคนแรกของนักมวยไทยเป็นไงบ้างฮะ
วันนี้ก็
ตื่นเต้นไหมรู้สึกไง
ตื่นเต้นค่ะมีตื่นเต้นก่อนขึ้นเพราะว่า เราเป็นคนแรกอีกแล้ว เป็นคนแรกเสมอแล้วการแข่งขันแรกๆส่วนมากกรรมการจะยังมองไม่แนวทางเดียวกัน ก็มีกังวลนิดหน่อยค่ะ แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แค่นั้น
ครับบทยกแรกเนี่ยคือยังไงแผนการชก หลังจากรู้ว่านำ
ตอนแรกหนูคิดว่าน่าจะ3-2ด้วยซ้ำแต่ได้มา4-1ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะบวกกันเยอะยกแรก
ครับพอรู้ว่า 4-1 แล้วก็ยังไงยก2ยก3
ก็โล่งค่ะเพราะว่าเขาเอาชัดเจน เขาเริ่มเอาคนที่ชัดเจนต่อให้ต่อยเยอะแต่ไม่ชัดเจนเขาก็ไม่ให้ก็ดี
ครับ เอาครั้งหน้าเจอใครยังไงเตรียมแผนยังไง
ครั้งหน้าเจอโมร็อกโกค่ะ ก็เต็มที่เหมือนเดิมค่ะก็พยายามไปทีละช็อตทีละช็อต
เคยเจอกันได้ยังฮะมอร็อกโก
ไม่เคยค่ะแต่เคยเล่นคู่ด้วยกัน
เขาเป็นยังไงเล่นคู่แล้วเป็นไงบ้าง
เขาเป็นคนตัวสูงกว่านิดนึงค่ะแล้วก็เป็นมวยที่หมัดหน้าน่ารำคาญแต่เขาไม่ค่อยแม่น
เทียบกับความรู้สึกคราวที่แล้วต่างกันไหมตอนนั้น
ต่างกันมากนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ารอบนี้หนูนิ่งกว่าเดิมเยอะ ถ้ารอบที่แล้วหนูแบบตื่นเต้นเวทีแล้วก็เป็นน้องใหม่ด้วยประสบการณ์อะไรเราทำไม่ถูกอะค่ะเราทำไม่เป็นเลยแต่พอรอบนี้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาทำให้เราแก้ทางได้ว่าควรทำยังไงต่อถ้าเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าประสบการณ์ครั้งที่แล้วมันช่วยเราเยอะใช่ไหม
เยอะเลยค่ะ
อ่ะไป
ฝากถึงพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะทีมมวยสากลวันนี้หนูเป็นคนแรกก็มีน้องอีก2คนที่จะต่อยรอบดึกรอบบ่ายกับรอบดึกค่ะก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมมวยสากลของเรานักชก8คนด้วยนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แรงตายนี่แรงตายเป็นฝืนปะ
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะ แบบประเด็นเลยคนบ้านนุยนะคนที่ธรรมราชฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้เด็กใต้คนนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ